ความหงุดหงิดความฉุนเฉียวความอึดอัดขัดข้องใจเป็นอาการของโรคปัญญาเกินสติถามว่าเจ้าความหงุดหงิดนี้มาจากไหนคำตอบก็คือมาจากการที่ใครบางคนรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ไม่ได้ดังใจไปเสียทุกอย่างทางแก้โรคหงุดหงิดก็คือพึงหมั่นเจริญจิตตภาวนาเพื่อพัฒนาสติให้ทันปัญญาหากทำได้อย่างนี้ก็จะทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ตามก็จะทำให้ช้าลงนิดและคิดรอบคอบมากขึ้นกวีนิพนธ์ดลธรรมประจำวันนี้ก็คือความหงุดหงิดหลายชนิดน่าคิดดูหงุดหงิดอยู่อย่างฉุนเฉียวกรุ่นหนักหนาหงุดหงิดอยู่อย่างแน่นหนักปักอุราบางอย่างเกินจะรู้ว่ามันเรื่องอะไรปฏิฆะเกิดปะทะที่ดวงจิตโทสจริตสู่กระแสแห่ซ่านไหลเมื่อไม่ได้กระทำต่อความพอใจก็หงุดหงิดบิดหทัยอยู่ไปมายิ่งคิดเก่งอาจยิ่งเก่งเพื่อหงุดหงิดให้เกิดพิษมากมายหลายสาขาต้องมีสติสลัดทันด้วยปัญญามีจิตตานุภาพพอก็ง่ายได้